สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกชาว หวยฮานอยทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกๆท่านบินลัดไปที่ประเทศเวียดนามนะครับ ไปช่วงเย็นนะครับ ไปตอนนี้เลย เผื่อเครื่องมันดีเลย์ ก็ไปเที่ยวเวียดนามนะครับ แต่ขออย่างเดียวให้ซื้อตั๋วไปกลับไว้ด้วยนะ กันน็อกอ่าเดี๋ยวไม่ได้กลับอ่า เดี๋ยวไม่ได้กลับนะครับอ่า หวยฮานอยเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะ ทุกฮานอยเลยไม่ได้ลง แต่ลองทำดูทำดูทั้งทั้งสามฮานอยเลย อ่าผลปรากฏว่า ไม่มาสักหน่อยเลย เมื่อวานนี้อารมณ์ก็ยังไงไม่รู้มันง่วงนอนมันหงุดหงิดมันอะไรอะไร อืมพอคำนวณเลขออกมาแล้วมันก็เลยฟิวไปหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรโชคดีที่ไม่ได้ลงให้อืมวันนี้ตั้งใจที่จะมาลงให้ ก็ขอให้ทุกท่าน อ่าเป๋าตุงเป๋าตุงนะครับ ไปเที่ยวเวียดนามเที่ยวนี้นะอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามานะครับ แวะเข้ามาชมนะแวะเข้ามาชมสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วย อ่าแล้ววันนี้เราก็มาว่ากันนะครับ วันที่สองนะ วันที่สองวันธรรมดาละวันนี้ วันที่สองเอ๊ะมันทำไมมืดอ่ะ มันค่ำแล้วเหรอ อ๋อลืมไป ว่าตัวเองจะเดินทางเลยใส่แว่นดำกับหมวกเวียดนามไว้ ถ้าเกิดใส่หมวกใบนี้หมายความว่ามาลงหวยเวียดนามนะเป็นสัญลักษณ์นะอ่าบางครั้งมันก็อาจจะ ดู ดู ยังไงไม่รู้อืมเอาเรามาว่ากันเลย ฮานอยเมื่อวานนี้ของจะเอาของธรรมดามาคำนวณนะ ฮานอยธรรมดาก็คือมันออกห้าศูนย์เก้าเจ็ดแปดนะครับ อืมแล้วฮานอยนี้ก็จะมาเน้นอ่าธรรมดากับ vip นะครับอืมสำหรับพิเศษถ้ามันมาก่อนหน้านั้นก็แสดงว่า ถ้าถ้าถ้ามันมาเดินเริ่มจากพิเศษมานะเข้ามานะ vip ก็ให้ระวังหน่อยนะ การที่จะเอาเด่นของอาจารย์ไปเล่นทั้งสามหน่อยอ่ะอืมคือมันมันจะเริ่มมาตั้งถ้าเกิดมันเริ่มมาตั้งแต่พิเศษแล้วธรรมดามันต้องตามมาแต่ว่า vip นี่ให้ระวังเพราะว่าเลขมันจะขยับขยับตามตามชั่วโมงของเวลาแต่ละวันแต่ละวันนะมันจะวนไปวนไปกลับมาเหมือนเดิมว่างั้นแต่ พูดง่ายๆว่า ทางเดินของเลขนี่มันจะเปลี่ยนทุกทุกหกชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะมันจะขยับเขาเรียกว่าลัคนาเรียกว่าเลขว่าอะไรนี่แหละเกี่ยวกับพวก หมอดูอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะรู้ลัคนาเลขทางเดินของเลขอะไรอะไรพวกนี้ก็ให้ เรารู้ไว้ก็ ประดับนิดๆหน่อยๆนะครับ อ้าวเรามาว่าเด่นเลยนะ เด่นสอง สามสี่นะครับ สองสามสี่นะครับ เน้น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 สองกับสามนะครับ ฟันเน้นสามนะครับอันนี้ชอบนะชอบอันนี้ไม่ใช่สูตรอันนี้ วิเคราะห์วิเคราะห์ว่ามันน่าจะมาอืมน่าจะมาส่วนมากอาจารย์ก็วิเคราะห์แม่นอยู่นะไม่ใช่ไม่แม่นนะ ก็คือพอพอทำมาหากินไปได้ว่างั้นแต่พูดง่ายๆพอเชื่อถือได้ เก้าสิบห้า จุดห้าจุดเก้าสิบเก้า จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ คนอื่นเขาให้แม่นกว่านี้ตั้งเยอะแยะอืม ประมาณนั้นอืม อ่าสองกับสามนะครับ ฟันสามเน้นสามนะครับ อ้าวคราวนี้สามมันจะจับกับอะไรคราวนี้ สามก็จับกับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ลองห้ากับหกนะครับเช่นเด่นสามอาจารย์เน้นสามมันก็จะมา สามเจ็ด สามแปด สามเก้าสามศูนย์ลองกับสามห้าสามหกนะครับอืม สำหรับสองก็เหมือนกันนะ อ่าจะสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สองศูนย์ สองห้าสองหกนะครับ สี่อ่าคราวนี้สี่ที่ตัวกันจะมาไหมสี่นี่เลขคู่นะเลขคู่ โจทย์มันเลขคี่โจทย์โจทย์มันคือเก้า เก้าเลขแทนมันก็คือสี่นั่นแหละอ่าสี่จะมาไหมอ่าถ้าสี่มาก็ตัวกันนะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หกนะครับประมาณนี้อ่าสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หก สำหรับเด่นบนนะครับเด่นบน วิเคราะห์แล้วมันได้สองสามสี่ห้าหกนะครับสองสามสี่ห้าหกแล้วมันน่าคิดตรงที่ว่ามันมาชนกับที่ให้เด่นนะสองสามสี่เนี่ย เพราะฉะนั้นสองสามสี่ที่ให้ไปเนี่ยมันต้องเน้นบนเห็นไหมอ่าเน้นบนนะครับสองสามสี่เน้นบนกันล่างนิดๆว่างั้นแต่พูดง่ายๆว่าอืม เงินลาวอ่ะนะเงินลาวอ่าอ่า ใส่บน ร้อยกีบอืมใส่ล่างสัก สามสิบห้ากีบสี่สิบกีบห้าสิบกีบมันก็จะเยอะไปนะอ่าถ้าเกิดเป็นเงินกีบนะอ่าประมาณนี้ อ่า ถ้าเกิด เน้นบนกันล่างว่างั้นเถอะลองพิจารณาดูว่าอ่า เรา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 เล่นเราลงบนแล้วใช่ไหม ยอดยอดยอดลงทุนบนรวมดูซิมันได้เท่าไหร่ แล้วเราค่อยมาใส่ตัวรองใส่ตัวรองรองมือแล้วมารวมดูยอดตัวรองซิเท่าไหร่ อย่างหมายถึงว่ารวมทั้งหมดนะรวมทั้งหมดว่าเท่าไหร่สมมติว่าอืม รวมยอดข้างบนแล้วได้ สอง สองร้อยอืม แล้ว รวมยอดข้างล่างใส่นิดหนึ่งอืมใส่นิดหนึ่งแต่รวมแล้วร้อยหนึ่งถ้าถ้าถูกมา ไม่เท่ากับข้างบนสองร้อยก็แสดงว่าเราขาดทุนใช่ไหมล่ะอ่าเราขาดทุนเราต้องขยับขึ้นมาอย่างละนิดหมายถึงว่าตัวรองอ่ะขยับขึ้นมา ให้เราสมมติว่า โชคเราส่วนมากโชคเรามันจะถูกตัวที่น้อยที่สุดนั่นแหละมันไม่ค่อยจะถูกตัวที่เยอะหรอกนอกจากคนที่อ่า ดวงดีดวงเฮงแล้วก็จังหวะที่ซื้อตรงกับ โชคชะตาที่มันจะมาหากันอะไรอะไรเงี้ยประมาณนี้ มันโชคนั้นให้เราเอาตัวที่เราซื้อน้อยที่สุดว่าสมมติว่ามันถูกตัวนี้ มันจะได้คุ้มกับทุนไหมสองร้อยนั่นนะให้เอาตรงนี้คิดนะครับการลงทุนนะคืออย่างน้อยๆถ้าคือตัวถูกตัวน้อยที่สุดอย่าให้ขาดทุนให้ได้กำไรสักนิดสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้อืมนะประมาณนั้นอย่า ลองลองบวกดูด้วยว่าซื้อตัวน้อยที่สุดเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดถูกมามันจะคุ้มไหมกับทั้งหมดที่ลงทุนมานะครับอันนี้เป็นการเป็นการ ให้ความเพิ่มเติมนะในด้านเท่านั้นตามที่เคย ประสบมาที่เคยเห็นมาเคยลงมาอะไรพวกนี้แหละประมาณนั้นอืมอ่าคราวนี้ เน้นนะครับตัวเน้นตัวเน้นเน้นอาจารย์เน้นให้แล้วล่ะเน้นให้แล้วเน้นสองเน้นแปดเน้นเก้าอาจารย์ก็จะวงสองวงแปดวงเก้าที่มีอยู่ในตัวเน้นนะก็พยายามลงทุนพยายามคิดพิจารณาดูก็แล้วกันไปกลับด้วยนะครับไปกลับบนล่างนะครับไปกลับหมายความว่าไปฮานอยแล้วไม่กลับก็ตายนะอืมกลับไปไปไม่มีเงินค่าเครื่องบินอะไรที่นั่น เดินมาก็คงไม่ไหวถึงแม้มันจะอยู่ใกล้ประเทศไทย มันก็ มันก็เหนื่อยพอสมควรเดินเพื่อการกุศลฮะ ประมาณนั้น <laughs> อ่า เราก็พอเท่านี้นะฮานอยวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเป๋าตุงเป๋าตุงสุขภาพแข็งแรงนะครับอ่าเดี๋ยวจะลงให้อ่าประมาณนี้เย็นนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านอ่า อ่าได้บินกลับประเทศไทยนะอ่าขอให้ท่านโชคดีเป๋าตุงเป๋าตุงเย็นนี้พรุ่งนี้ก็พบกันใหม่ฮานอยนะครับชวนกันเข้ามาดูเยอะๆหน่อยนะครับหวยฮานอยยอดยังต่ำอยู่เลยร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยอยากจะให้มัน วันละหมื่นเหมือนเขา เราก็ให้แม่นพอๆ กันอยู่แล้วแต่ว่ามันทำไมถึงคนเข้ามาดูน้อย อาจจะเป็นเพราะว่าคลิปยังน้อยอยู่ลงคลิปยังไม่ถึงร้อยต้องร้อยคลิปขึ้นไปมันค่อยจะล้นทะลักออกไปให้คนเห็นเยอะๆอะไรเงี้ยฝากกดแชร์ด้วยนะครับอ่าประมาณนี้ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอถอดหน้ากากก่อนโอ้สว่างแล้วถึงประเทศไทยพอดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ